ที่นี่พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปเบิงทางด้านของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเพิ่นมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยปลาปล่อยกุ้งก้ามกรามนะคะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติและก็สร้างความมั่นคง ทางด้านอาหารตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะ นายปิยะปิจนำนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมด้วยนายปรีชาภา ชื่นใจ ประมงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะหัวหน้าส่วนราชการปลัดอบจบุรีรัมย์นายอำเภอเมืองบุรีรัมย์หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสะแกโพรงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะตลอดจนพี่น้องประชาชนร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะเพิ่นปล่อยอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก อยู่ที่บริเวณศูนย์ เรียนรู้ฟื้น พื้นที่ชุ่มน้ำและก็นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะอยู่ที่บ้านหัวริ่งหมู่ที่สิบสี่ตำบลสะแกโพงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสัตว์น้ำที่นำมาปล่อยนะคะกับประกอบไปด้วยปลาน้ำจืดนะคะปลาตะเพียนขาวปลานวลจันเทศปลายี่สกเทศปลาจีนปลาบ้าปลากดเหลือง และกับปลากระโหไทยปลาเบึกจำนวนหนึ่งล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยตัวค่ะมีการปล่อยกรุงกามกรามนะคะจำนวน แปดหมื่น โตเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตการประมงในแหล่งน้ำชุมชนนะคะและก็สร้างกระบวนการรับรู้มีส่วนร่วมในการจัดการประมงชุมชนเป็นการเพิ่มอัตราส่วนปลา กินพืชช่วงฤดูฝนนะคะและก็พี่น้องประชาชนก็สามารถได้ประโยชน์ในการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำได้อย่างรวดเร็วตามโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสำคัญของประเทศหกสิบสองจังหวัดหกสิบสองล้านโตอันนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะทั้งนี้ค่ะอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะคะมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ไร่ค่ะครอบคลุมพื้นที่ตำบลบ้านบัวตำบลสะเม็ดตำบลสะแกรโพงนะคะเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของประชาชนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิดค่ะมีความสำคัญในการขยายพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆให้มีการเจริญเติบโตนะคะในระบบนิเวศและก็ช่วยให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงมีแหล่งอาหารสำหรับบริโภคหลายขึ้นต้องบอกว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดของภาคอีสานอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับห้วยจระเข้มากนะคะมีวันหยุดนี้เพิ่นว่าสามารถที่จะไปปูสาดนะคะนั่งกินข้าวรับลมเย็นๆแล้วก็มีพื้นที่ในการออกกำลังกายในการปั่นจักรยานนะคะต้องบอกว่าเป็นปอดของภาคอีสานของบุรีรัมย์อีกหนึ่งหม่องก็ว่าได้ค่ะ